Audio Jungle. Audio Jungle.
สายครอบครัวถูกใจใครบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันเลย เป็น Pajero ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัว จี ที นะครับ มาดูว่าได้อะไรกันบ้าง เปิดราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไล่ดูรอบคันก่อนเลย ไฟคันนี้ก็จะเป็นไฟ daytime นะครับ ตัวใหม่ๆแล้วนะคันนี้ อ่ะ แม็กเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เป็น ที อี ก้านยกหยอดแดง แม็กใหม่ ยางใหม่นะครับ อ่ะ แล้วก็ดูช่วงล่างหน่อย ช่วงล่างระบบโช้คจะเป็นของ Profender นะครับ คันนี้เฉพาะชุดโช้คก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วยังต่ำนะ เฉพาะช่วงช่วงล่างนี้ แม็กโช้คยางก็ตกเกือบ ห้าหมื่น นะครับ มาดูก่อนคันนี้เป็นกุญแจ keyless ระบบไฟฟ้ารอบคันเรียบร้อย ทรงกำลังสวยนะครับ คันนี้เป็นยาง เดี๋ยวดูดูไซส์ยางก่อน ยางจะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ เป็นแบบออกแนวยีราฟแคะดูโช้คก่อนนะ เป็นไง Profender สวยๆเลยสำหรับใครที่ไม่อยากเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับ ช่วงล่างครบครบจบกับคันนี้เลย เดี๋ยวมาดูท้ายกันก่อนก่อนจะไปดูภายในนะ รถครอบครัวที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน บอกเลยคันนี้ Pajero พับเบาะอะไรเรียบร้อย คันนี้เหมาะกันมาก เหมาะมากช่วงนี้รถสายครอบครัวที่ราคาเบาๆ หกเก้าเก้า ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่หมื่นนิดๆฟรีดาวน์นะครับอ่ะมาดูภายในกันหน่อย ใครที่มี baby baby นี่ต้องบอกเลยมาดูภายในก่อนอ่ะขึ้นไปนั่งเลยดีกว่าครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอมาให้แล้ว เผื่อมี baby อยากดูการ์ตูนใส่ซีดีอะไรพวกนี้ได้หมดครบนะครับ ซีดี ดี วี ดี ต่างๆ เวลาเด็กๆงองแงดูคันนี้ได้เลยปะดูด้านหน้ากันหน่อย คันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนกันนะครับ หน้าจงหน้าจอเดิมโรงงานระบบแอร์ แอร์แยกซ้ายขวาเลยนะสำหรับใครที่แบบเอ่อคนขับขี้หนาวแต่มีศรีภรรยาขี้ร้อนเงี้ยจะได้ไม่ทะเลาะกันว่าแอร์หนาวแอร์ร้อนนะครับ ปรับแยกกันได้เลย ฟิล์มเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะเพิ่งติดฟิล์มมาใหม่รอบคัน ฟิล์มจะเป็น สี่สิบ หกสิบ หน้าหลัง สี่สิบ รอบข้าง หกสิบ ก็ช่วงนี้แดดเมืองไทยก็เข้าใจหน่อยครับ แดดร้อนจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับอ่าเดิมๆ เครื่อง สองจุดสี่ เดิมๆคันนี้นะครับ น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นต้องบอกเลย Pajero รถครอบครัวราคาไม่แรง ใครที่มองหารถครอบครัวราคาไม่แรง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หมื่น ต้นๆเท่านั้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการเลยสำหรับใครที่ชอบหรือใครที่สนใจก็สามารถจองนัดเดินเรื่องได้แค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักไลน์ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ หรือคอมเมนต์ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถเข้ามาใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่นนะครับพวงมาลัยก็มี paddle shift อะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วออปชั่นเต็มๆ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นี่ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ